สำหรับนักล่าฝันกลุ่มต่อไปเป็นผู้หญิงและครับต้องบอกได้ว่าตอนที่ดูเพวกเธอซ้อมนะครับหลายๆคนต้องเก็บเอาไปฝันทีเดียวโดยเฉพาะพี่ปังผมว่าแกต้องเป็นอย่างนั้นแน่นอนเลยนะครับครับกลุ่มนี้ชื่อ Twinkle ครับ V3 จัจกจัน V11 น้ำและ V12 เอมครับ แก๊งสาวซาสามสาวทวิงเกิลพร้อมระเบิดความมันแล้วในเพลง Tik Tok the cities before I leave brush my teeth with a bottle jack cause when I leave I'll... We tapped on my stick to a man I'm a to we see the sunlight It's hot on the floor, nothing but it all stops, no Oh, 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 oh And yet again get in the world, God got plenty a fear And got no money in my pocket, but I'm already here And now the do are lighting up Cause they hear we got swagger But we kick into the foot A little look like me Jagger I'm talking about everybody getting drunk, drunk Boy, trying to touch my drunk, drunk Gotta snap your hands, getting too drunk, drunk Now, now nah, nah, we go, keep it, kick it, down All the police shit, it's down, down Police shit, it's down, down Bullshit, it's down, down, down. down. Po -po down. down. Don't stop. Make it pop, t-shirt blow my speakers up Break me down, my heart is cold. yeah, you got me. With my hands up, you got me now, you got that so, yeah, you got me. You build me up, you break me down, my heart is cold. V3 oh. สจักรจันทร์ครับ V11 น้ำแล้ววีสน้องเอ๋มนะครับครับเชิญครูเป็ดครับ กลุ่มนี้นะครับจุดแรกเลยนะครับตอนที่ขึ้นมาเนี่ยเสียงเอมมาแบบแหลมมาเลยพราตอนนี้นะครับตรงเนี้ยผมว่ามันเป็นรอยต่อที่ฟังดูแล้วมันไม่ค่อยเนียนนะครับโอเคถึงแม้ในท่อนหนึ่งท่อนสองมันไม่มีทำนองก็ตามแต่ว่าในโทนของเสียงเนี่ยจริงๆตอนตั้งแต่ตอนซ้อมครูอยากให้ปรับให้โทนมันใกล้เคียงกันไม่ไงั้นมันจะฟังแล้วดรอปตรงจุดนี้นะฮะ จุดที่สองก็คือครูรู้ว่าเพลงนี้มันค่อนข้างเหนื่อยเพราะเนื้อมันเยอะมากนะฮะร้องถี่มากเลยถ้าเป็นครูเนี่ยในช่วงประสานเนี่ยช่อนฮุกเนี่ยครูจะไม่ประสานแต่ครูจะแบ่งกันร้องนะครับเพราะว่าประสานประสานไปมันสุ่มเสี่ยงเหล่ากันนี้เราร้องแล้วมันผิดหรือเปล่าเพราะว่าโอเคถึงแม้ตัวเมโลดี้มันนิ่งอยู่กับที่แต่แต่คอร์ดข้างหลังมันมูฟตลอดเนี่ยลายประสานมันต้องมูฟตามซึ่งมันไม่เรื่องง่ายนะครับแล้วก็ตัวจักรจันนะครับ ผ่านไปอาทิตย์เดียวนี่โตขึ้นเยอะเลยเนาะหมายถึงว่าเป็นสาวไม่ได้ตัวโตนะหมายถึงว่าโตเป็นสาวขึ้นก็อยากจะชมว่าเป็น,เป,นเป็นกลุ่มที่เซ็กซีด่ดีโดยเฉพาะน้ําเป็นกลุ่มเป็นคนที่เซ็กซีแก่แปลกๆดีนะฮะโอเคขอบคุณครับงงที่มันเซ็กซี่แปลกๆถามดิปังดีกว่าเชิญครับบอกตรงๆนะครับจากใจไอ้หนวดเลยไม่ค่อยได้ฟังรายละเอียดการร้องเท่าไหร่ ผมรู้สึกเคลิบเคลิ้มไปกับโชว์นี้เหมือนกับว่าดูนางแบบสวยๆที่ร้องเพลงใช้ได้ระดับหนึ่งมาร้องเพลงให้ดูนะครับแต่เห็นด้วยกับครูเป็ดนะครับผมวันนี้ต้องบอกก่อนว่าดีใจมากๆที่ได้มาคอมเมนต์ร่วมกับครูเป็ดครูกไก่และคอห่านนะครับผม <c oughs> ต่อเลยนะครับผมน้องเอมขึ้นต้นร้องมาอย่างที่พี่เป็ดบอกว่าเสียงแหลมจริงๆจริงๆต้องเรียกว่าแบนลักษณะเสียงแบนเสียงเท่านั้นนะครับโอเค ต่อไปเป็นเรื่องของจักรจัน์นะครับจักรจันรถูกโอเคจักรจันครับผมต้องบอกว่าลักษณะเสียงค่อนข้างจะแข็งแรงที่สุดนะครับแต่ว่าดูเต้นแรงปีนิดอาจจะทําให้คนโทรเสียงไม่ได้นะครับแต่ว่าโปรเจกต์เสียงออกมาชัดเจนนะครับผมส่วนน้องน้ําน้องน้ำพี่ฝางยังไม่ค่อยได้ยินเสียงเท่าไหร่นักนะครับผมแต่ว่าดูภาพรวมๆทีมเนี้ยดูแล้วยังไงก็ เป็นทีมเดียวกันนะครับผมชอบมากขอบคุณค่ะพี่ไก่ครับเชิญครับครับจักจันน้องน้ําน้องเอมนะครับเ,เริ่มที่น้องจักจันก่อนละกันจักจันในการเต้นพี่ว่าแนวศีรษะเราไม่ค่อยตรงอนะแนว,แนวศีรษะมันจะเหมือนกับน้องไปข้างหน้าตกไปข้างหน้าตลอดเวลาเลยทําให้ดูลายไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับอันนี้อาจจะเป็นความคิดของพี่เองนะในส่วนที่เรามอง พกโชต่างๆมาโดยปกติแล้วเนี่ยเพลงแบบนี้มันจะต้องมีแบ็กแบ็กอัพแทร็กคือหมายถึงว่ามีเสียงร้องคลอในช่วงคอรัสไปด้วยแต่ว่าน,นี้เราลุยกันเองหมดเลยพี่ก็ต้องถือว่าเก่งนะครับในการที่ประสานเสียงตรงนี้ด้วยน้องจักจั่นเนี่ยตอนเวอร์สพี่ว่าเสียงมันมาดีตอนเวอร์สองที่แข็งแรงขึ้นเียงแต่ว่ากรุฟของเราไม่ค่อยดีไม่พี่ว่ามันเกี่ยวกับเรื่องภาษาแล้วเราไม่เข้าใจด้วยนะครับส่วนน้องน้ำน้องน้ำมีเสียงทุ้มนุ่มซึ่งไม่ค่อยเข้ากับเพลงนี้เท่าไหร่ พี่ว่ามันโปรเจกต์ได้แข็งแรงกว่านี้มันต้องแบบว่ามันต้องห้าววันนี้มันต้องแบบว่าเซ็กซี่มันต้องแบบอะไรหลายๆอย่างในตัวมีความเด็ดเดี่ยวขึ้นเพราะฉะนั้นโปรเจกต์ขึ้นจมูกมากขึ้นนะครับส่วนท่าเต้นก็โอเคถึงแม้จะเต้นในลายเดียวกันแต่ก็ยังมีคาแรคเตอร์ของตัวเองอยู่ออกมานะครับน้องเอเป็นคนที่เด่นที่สุดนะครับในวันนี้ด้วยความที่ในในเรื่องของของการเพอร์ฟอร์มในเรื่องงานเต้นนะครับเสียงเสียงมันมองได้สองแบบพี่รู้สึกว่าเพลงแบบนี้บางทีมัน มันต้องการเสียงที่พุ่งก็จริงเพียงแต่ว่าพลังเสียงหรือน้ำหนักเสียงของเอ็มเนี่ยไม่ค่อยแข็งแรงเท่าที่ควรมาเลยทําให้ฟังดูน่าราคาญไปน,นิดหนึ่งถ้าเรารู้จักเพิ่มพลังขึ้นให้มันนุ่มขึ้นให้มันใหญ่ขึ้นก็จะดีกว่านี้ก็ถือว่าทํางานบ้านได้ดีครับทั้งสามคนขอบคุณค่ะขอบคุณคำแนะนํานะครับต่อขอขอบคุณมากทีเดียวแล้วก็อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับถ้าเชียร์ทีมนี้นะครับโหดวต v 3 V11 และ V12 ครับทวิงเกิลครับ